ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ ช่วงส่งท้ายเดือนกันยายน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องมุทิตา channel มีคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงส่งท้ายเดือนกันยายนมาฝากค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ถือว่ามีความสำคัญกับท่านมากในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์ท่านยังคงได้รับแรงอิทธิพล ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ต่างก็โคจรทำให้ดวงชะตาของท่านพบเจอกับเรื่องราวต่างๆนานา ซึ่งในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่งหลายอย่าง ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไปจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวท่านนั้นปรับเนื้อปรับตัวไม่ทัน แต่จะเป็นการค่อยๆก้าวไปทีละขั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นก้าวเดินอย่างไม่ประมาท ซึ่งในช่วงสัปดาห์นี้ หากจะพูดถึงการงานของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์ตัวท่านทั้งหลายนั้น ค่อนข้างที่ยังคงต้องเคลียร์ปัญหางานที่ค้างคามาจากสัปดาห์ก่อนๆค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้นวุ่นวายในช่วงส่งท้ายเดือน รวมไปถึงการที่ท่านนั้นยังคงต้องเข้าไปช่วยงานของบุคคลอื่น เป็นงานส่วนอื่นๆ เข้ามาวานให้ท่านช่วยทำ เข้ามาให้ท่านช่วยแก้ไข ก็ถือว่าในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะปวดหัวอยู่บ้าง สำหรับงานของชาวราศีสิงห์ แต่ชาวราศีสิงห์ท่านก็ต้องให้ความสำคัญกับงานของตัวท่านเองเช่นกันค่ะ ระหว่างการที่ท่านนั้นไปแก้ไขงานให้กับคนอื่น จะทำให้งานของท่านเกิดปัญหา ก็ระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้บ้างนะคะ และสำหรับในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์ ตัวท่านมีเกณฑ์จะพบเจอกับคนใกล้ตัว หรือแม้แต่คนที่หวังดีกับท่าน จะเข้ามาแบ่งปันความรู้ แบ่งปันช่องทางการสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการชักชวน หรือเข้ามาบอก เข้ามาแนะนำท่าน ท่านจะมองเห็นโอกาสในการสร้างเงิน สร้างทอง ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะอยากลงมือทำ อยากลองสัมผัสกับงานใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่จะทำให้ท่านนั้นได้ประสบการณ์ ทำให้ท่านนั้นได้เงินได้ทอง ได้พบโอกาสใหม่ๆ แต่ท่านก็ต้องแลกมาด้วยกับคำว่าเหนื่อย รวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นจะแบ่งเวลายาก ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเวลาให้กับงานประจำ แบ่งเวลาให้กับครอบครัว รวมไปถึงตัวท่าน ยังคงต้องมีการแบ่งเวลาไปทำงานใหม่ๆ งานเสริม งานอดิเรก ก็เรียกได้ว่าเหนื่อย แต่ท่านจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่า และสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับงานในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์ท่านต้องระวังการที่ท่านนั้นทำงานแบบเคยชิน หน้างานเดิมๆอยู่เป็นประจำ หรือแม้แต่การที่ท่านนั้นทำงานด้วยความเร่งรีบ หรือแม้แต่การเป็นงานเร่งด่วนที่มีการเร่งรีบ ก็ขอให้ท่านระมัดระวัง มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะใช้ความเคยชิน ความชำนาญทำงานจนแล้วเสร็จ แต่งานนั้นเกิดปัญหา เกิดข้อบกพร่อง และก็เป็นจุดปัญหาเดิมๆ เป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ขอให้ท่านให้ความสำคัญในจุดนี้ให้ดี ตรวจสอบให้ละเอียด อย่ารีบ มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะต้องเสียเวลาย้อนกลับไปแก้ไขงานในจุดเดิม ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ ซึ่งหากท่านรอบคอบ งานท่านก็จะผ่านฉลุย แต่ถ้าหากท่านนั้นไม่รอบคอบ ระมัดระวังไม่ดี มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะโดนตำหนิจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ขอให้ท่านระมัดระวังเอาไว้นะคะ สำหรับการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงส่งท้ายเดือนกันยายน ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ มีทิศทางไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าท่านจะรอการทำเอกสารธุรกรรมต่างๆ หรือแม้แต่การรออนุมัติเกี่ยวกับการเงิน ในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ค่อนข้างมีความคืบหน้า รวมไปถึงค่อนข้างที่จะจบงานได้ ค่อนข้างที่จะมีสิ่งที่ท่านรอคอยนั้นจะสำเร็จอย่างที่ท่านตั้งใจ ก็ถือว่าในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะเคลียร์กับปัญหาการเงินทุกอย่าง รวมไปถึงชาวราศีสิงห์ท่านก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ช่องทางการทำมาหากินเพิ่ม ไม่ว่าตัวท่านจะได้รับโอกาสจากคนใกล้ตัว คนที่หวังดี หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะมองเห็นโอกาสที่แตกต่างจากคนอื่น ท่านก็อยากจะลองสัมผัสกับงานใหม่ๆ นี่ก็คือหนึ่งในช่องทางที่อนาคตจะสร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้ แต่ก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีงานล้นมือ ก็เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี และการเงินของชาวราศีสิงห์ในตอนนี้ก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ขายของสิ่งที่ท่านต้องการจะขาย ไม่ว่าท่านจะติดประกาศ หรือแม้แต่ท่านเคยประกาศขายสินค้าตัวนี้ สินค้าชิ้นนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ปิดจ็อบสำเร็จ ก็ถือว่าในช่วงส่งท้ายเดือนกันยายนนี้ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง หรือจะมีเงินพิเศษเข้ามานอกเหนือจากเงินเดือน เงินประจำของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองให้กับท่านได้ในตอนนี้ และชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะเรียกเงินเรียกทองจากโชคลาภด้วยเช่นกันค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่ในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ ท่านจะมองเห็นเลขมงคล ท่านจะพบเจอกับโชคลาภ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเกณฑ์จะนำพาเงิน นำทองเข้าสู่กระเป๋าท่านได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้น เกี่ยวกับการเงินการทองของชาวราศีสิงห์ และสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ท่านจะต้องระวังในช่วงส่งท้ายเดือนกันยายน ชาวราศีสิงห์ท่านต้องระวัง ท่านจะพลาดเสียรู้ให้กับมิจฉาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพที่ท่านรู้จักเป็นคนใกล้ตัวท่านที่ไม่หวังดีกับท่าน มีเกณฑ์ที่จะใช้อุบายหลอกล่อให้ท่านนั้นเข้าไปติดกับดัก หลงกล เสียเงินเสียทอง เสียรู้ ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนในตอนนี้ เงินทองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก ไม่ว่าจะให้ใครหยิบยืม หรือแม้แต่จะให้ใครใช้ชื่อ ใช้สิทธิ์ของตัวท่าน ทุกสิ่งทุกอย่าง หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอให้ท่านทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อเป็นหลักฐานในการทวงตามทรัพย์สินสิ่งของของท่านในอนาคต อย่าประมาทเด็ดขาด มีเกณฑ์ที่ท่านจะเดือดเนื้อร้อนใจจากคนอื่นได้ ซึ่งการเงินการทองของท่าน ในตอนนี้ระมัดระวัง มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเสียทอง จากคนไม่หวังดี ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ สำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงส่งท้ายเดือนกันยายน ชาวราศีสิงห์ขอให้ท่านให้ความสำคัญกับการแบ่งเวลาให้ดี ท่านจะมีปัญหาเรื่องการแบ่งเวลาเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้สามีภรรยานั้นต้องโต้เถียงต้องผิดใจกัน ขอให้ท่านแบ่งเวลาให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเวลางาน เวลาส่วนตัว เวลาครอบครัว ท่านต้องระมัดระวัง ท่านอย่าหักโหมงานจนเกินไป ระวังการที่ท่านนั้นทุ่มเทให้กับงาน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ต้องนึกถึงครอบครัวเป็นหลักด้วยเช่นกันค่ะ ขอให้ระมัดระวังเรื่องเวลา ซึ่งหากท่านรักษาในจุดนี้ แก้ไขในจุดนี้ได้ เชื่อว่าปัญหาที่หนักหนาเกินกว่าที่ท่านจะพูดคุยนั้นไม่มีเกิดขึ้นกับครอบครัวของท่านอย่างแน่นอนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดี ปัญหาที่เกิดขึ้นก็สามารถพูดคุย สามารถแก้ไขกันได้ ภายในครอบครัวก็ขอให้ท่านระมัดระวัง ใส่ใจในเรื่องของเวลาให้ดี แบ่งเวลาให้ถูก แล้วทุกอย่างจะแฮปปี้ สำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีสิงห์ ในช่วงส่งท้ายเดือนกันยายน ดวงชะตาของท่านในตอนนี้ ขอให้ท่านระมัดระวังการลื่นล้ม การเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การออกกำลังกาย ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี มีเกณฑ์ที่ท่านจะลื่นล้ม จะเกิดการกระแทก ระวังจะเจ็บป่วย ตามข้อ ตามกระดูกให้ดี มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับในลักษณะนี้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวัง รวมไปถึงชาวราศีสิงห์ ตัวท่านนั้น ในช่วงส่งท้ายเดือนกันยายน ตัวท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆอยู่เป็นประจำหรือบ่อยกว่าปกติค่ะขอให้ท่านระวังท่านจะพบกับการเจ็บป่วยจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศรวมไปถึงตัวเองจะเจ็บป่วยจากการที่ท่านนั้นได้พบเจอกับโรคภัยไข้เจ็บในช่วงฤดูกาลต่างๆรวมไปถึงโรคระบาดระมัดระวังให้ดีไปไหนมาไหนก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้มากเป็นพิเศษสวมหน้ากากอนามัยรวมไปถึงล้างมือให้เป็นประจำขอให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีค่ะสำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ก็ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตและสำหรับชาวราศีสิงห์ท่านใดในตอนนี้ชีวิตดูเหมือนติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่สุดเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีท่านควรที่จะทำการเสริมดวงชะตาแก้เคล็ดด้วยตัวท่านเองสิ่งแรกที่ท่านควรจะทำสิ่งแรกนั่นก็คือการที่ท่านนั้นควรที่จะสวดมนต์เป็นประจำและท่านควรที่จะกรวดน้ำแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรซึ่งการกรวดน้ำแผ่เมตตานั้นถือว่าเป็นการขอขมาอโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรอะไรที่ติดขัดอะไรที่เกิดปัญหาจากที่มืดแปดด้านท่านก็จะสามารถพบเจอกับทางออกสามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้และสิ่งที่สองซึ่งถือว่าท่านก็ควรที่จะทำเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านเป็นการแก้เคล็ดเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมนั่นก็คือการที่ท่านนั้นควรที่จะทำบุญทำทานไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารกับสัตว์จรจัดต่างๆในสถานที่ที่เหมาะสมรวมไปถึงตัวท่านนั้นควรที่จะปล่อยนกปล่อยปลาคืนชีวิตให้กับธรรมชาติเป็นการแก้เคล็ดที่ถือว่าจะเป็นการทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างก็จะแก้ไขได้หลายสิ่งหลายอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับค่ะ การทำนายดวงชะตาเป็นการทำนายแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ และขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมุทิตา channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ